สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูง่ายๆเลยตำน้ำพริกกะปิ แล้วก็ต้มกระเจี๊ยบเขียว แล้วก็กระโพดฝักอ่อนนะคะ นี่เลยตำน้ำพริกกะปินะคะ ก็จะมีพริกมีหอมมีกระเทียม พริกก็ยังมีพริกสีแดงอย่างเดียวนะคะ วันนี้ตำน้ำพริกกะปิสไตล์ของสมพรนะคะ แล้วก็กะปิอันนี้จ้า ก็มีกระโพดฝักอ่อนแล้วก็กระเจี๊ยบเขียวนะคะ จะนำมาต้มจิ้มกับน้ำพริกนะคะ วันนี้เมนูง่ายๆเลยจ้า ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาตำน้ำพริกกันก่อนนะคะ ใส่หอมแล้วก็กระเทียมลงไปตำให้แหลกนะคะ ก็จะตำหอมกับกระเทียมก่อนนะคะ นี่เลยจ้าตำให้แหลกนะคะ น้ำพริกกะปิก็เป็นน้ำพริกที่สมพรทำกินเป็นประจำเลยนะคะหอมกระเทียมแรกแล้วนะคะ ก็ใส่พริกลงไปเลย วันนี้มีแต่พริกแดง ไม่มีพริกสีเขียวนะคะ มีแต่สีแดงจ้า วันนี้ตำให้แหลกเลยจ้า ใส่กะปิลงไปนะคะ น้ำพริกกะปินี้นะคะ สมพรก็ตำใส่กะปิแบบนี้นะคะ แบบง่ายๆเลย นี่จ้าแหลกแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้เราก็บีบน้ำมะนาวใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปก่อนจ้า ตามด้วยมะนาวนะคะ วันนี้สมพรใช้มะนาวลูกครึ่งนะคะ มะนาวนี่ก็น้ำดีนะคะ เราก็ปรุงรสตามที่เราชอบเลยนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยจ้า สมพรก็จะใช้น้ำตาลทรายนะคะน้ำพริกกะปิของพรนะคะ จะจะออกรสแบบหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ แต่จะไม่รสเค็มสมพรจะไม่ชอบแบบเค็มๆนะคะ จะออกเปรี้ยวกับหวานนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำสุกนะคะ ใส่ลงไปเล็กน้อย คนๆให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปนิดนึง ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะอันนี้ก็เป็นน้ำพริกกะปิสไตล์สมพรจ้า ใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ เราก็มาชิมรสกันเลยจ้า นี่รสชาติได้ที่แล้วนะคะ ก็จะออกหวานเปรี้ยวนิดนึง นี่จ้า ใส่มะเขือพวงลงไปนะคะ มะเขือพวงนี้สมพรไม่ได้ตำนะคะ ใส่ไปแบบนี้เลยเราก็มาตักใส่ถ้วยกันเลยนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วจ้า น้ำพริกกะปิ นี่ออกมาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ น่าชิม น่าจิ้มกับผักนะคะ ไปต้มผักกันค่ะ ต้มกระเจี๊ยบเขียววันนี้นะคะ สมพรจะบีบน้ำมะนาวใส่ลงไปในน้ำนะคะ ประมาณซีกหนึ่งนะคะ แล้วก็นำกระเจี๊ยบเขียวลงไปต้มเลยจ้า ก็จะทำให้กระเจี๊ยบเขียวของเราไม่เป็นเมือกลื่นนะคะ ใครชอบแบบไม่มีเลือมีเมือกก็ทำแบบสมพรนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่สมพรต้มกระเจี๊ยบเขียวแล้วก็บีบน้ำมะนาวใส่ลงไปนะคะ กระเจี๊ยบเขียวนะคะ เราก็ไม่ต้องต้มนานนะคะ ต้มแป๊บหนึ่งก็ตักขึ้นได้แล้วนะคะ ใครชอบแบบนิ่มๆก็ต้มนานหน่อยนะคะ สมพรจะชอบแบบนิ่มเล็กน้อยนะคะ ไม่นิ่มเกินนี่จ้า นี่ก็เริ่มใช้ได้แล้วนะคะ สำหรับกระเจี๊ยบเขียว นี่จ้า สีสัน สีเขียว ดูน่ากินนะคะนี่นะคะ ก็เริ่มใช้ได้นะคะ เราก็ตักออกนะคะ นี่จ้า น้ำใสเลย ไม่เป็นเมือกเลยนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการต้มกระเจี๊ยบเขียวไม่เป็นเมือกลื่นนะคะ น้ำอันนี้เราก็ต้มกระโพดอ่อนต่อได้เลยนะคะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า กระโพดอ่อนนี่สามารถกินดิบได้นะคะ ใครชอบกินดิบก็ไม่ต้องต้มนะคะ นี่จ้า เราก็ต้มพอประมาณนี้นะคะ สำหรับข้าวโพดฝักอ่อนนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูผักต้มจิ้มกับน้ำพริกกะปิ ก็มีกระเจี๊ยบเขียวกับข้าวโพดฝักอ่อนนะคะ ผักวันนี้ก็มีสองอย่างจ้า ก็ชวนเพื่อนๆมาชิมรสน้ำพริกกะปิของสมพรนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อร่อยมากเลย นี่จ้า ก็ชวนเพื่อนมาชิมด้วยกันนะคะ สำหรับเมนูวันนี้นะคะ ก็เป็นเมนูพื้นบ้านนะคะ นี่ทำกินเองนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ